สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมแล้วนะครับวันนี้ผมมาทำคลิปกับ บักเทนนะครับอีกเช่นเคยนะครับบักเทนที
ไม่ไม่ ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ผมซ่อนตัวอยู่
ไม่เหลือ คือวันนี้
ไม่มีใครมอง เพราะผมตัวเล็ก
เราจะมาโอ้โห วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มวงล้อนะครับผมอันนี้พลิก
แข่งกัน
ตัวเลยอะ ครับพูดเลยครับคุณเทนพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เรามี เนี่ยโดยตัวละครผม
มีน้อยมีน้อยน้อยน้อยเอาผมดูสิ
ดี โอ้โห โอ้เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ตามนั้นนะครับสำหรับ อี พี นี้นะเราจะมาสุ่มนะครับสุ่มวงล้อ ในการเอาตัวไปเล่นในโหมด clock นะครับซึ่งจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับ
เย้ เย้ใครส่งก่อนอ่ะ
ก็ มันแล้วแต่เธอเลย
ใครส่ง โอเค
จะให้ใครสุ่มต่อจะให้จะให้ใครสุ่มก่อนนะ
ต้องมานั่งใส่รูปตัวละครเหรอเนี่ย
ไม่ต้องแค่เขียนชื่อก็พอ
คล็อกวูแมน
คล็อก เขียนผิดเขียนถูกช่างก่อน
แอตโต
แอตโตโลตัวกากบ้างตัวกากบ้าง
กินเลเซอร์ไป
กินเลเซอร์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กากนะเราอะ
ไม่รู้แซนต้าเอาไปไม่มีไม่ได้ใช่ไหม
ซานต้านี่ อืมแล้วก็
อารามคอกไป
เขียนผิดเขียนถูกช่างแม่ง
โอโอไฮโอคาเมล่า
อันนี้ของเทนใช่ไหม
แล้วก็ ลักกี้สปีกเกอร์
Lucky Speaker อันนี้ใช่ไหม
อีกสักตัวคอกสไปเดอร์อีกตัวเดียวอีกคอกสไปเดอร์อีกตัวหนึ่ง
ก็ อืม สุ่มเลย ปุ๊บ
มาใครหมุนก่อน
อันนี้ตาเทนอันนี้ตาเทน
อันนี้ของเราเหรอ
อืมใช่ตัวแรกได้โอเฮโอคาเมล่า ใส่เลย
ใส่ก่อน
ได้ตัวเกลือแล้ว ตัวที่สองได้
ตัวเก
ได้เลย Lucky Speaker ครับ
เอามาทำอะไรเนี่ย
เออใช่เอาไปทำอะไรก่อน
เกมเห็นเห็นมันไม่แพ้ขาดเลยเนี่ย
เอาไปทำอะไร
สี่
Clock Spider นี่โอเฮโอคาเมล่า Lucky โอ
โอเคดีมาชนะแล้ว ชนะนะแต่ให้ดีไม่มีตัวฟอร์มเงินดีก็มีโอกาสชนะน้อยอยู่นะ
ก็จริง ดูกันนะครับ ซานต้าเหรอ
คอกสไปเดอร์ของใครอ่ะ
ได้ซานต้า ซานต้า
ใครได้เซนต้า
เทนไงก็ส่งของเทนก่อน
อ๋อของเราคนเดียวเลยเหรอ
แล้วอันนี้ก็ อีกรอบหนึ่งเทนยังใส่อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่อีกตัวเดียว
ตัวสุดท้ายก็คือ
อ่าแอคโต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 
Alarm Clock ว่ะ
โอ้ตัวต้นเกมดีนะ
อืมครับตอนนี้คุณเทนก็ได้ตัวดีไปนะซึ่งมีโอกาสชนะนะแค่ตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวมาดูของผมบ้างดีกว่าก็ก็อตเก่า ซานต้า เอาเข้าไปดูในเกมนะ
อืม
เราต้องออกเกมเล็กน้อยนะครับ แต่ boost มันหมดนะผมเสียดาย boost clock boost มาก ก็
อืม ก็โอเค
โล เอ่อ ต่อ
มากระทา
ต่อ อ้าวบักแชมป์โทรมา ไม้คาถา
อ่า
ผมขอเนี่ยปิดลายนะครับ ลายอยู่นี่ปิดแม่งเลย ไม้คาถาแล้วก็ตัวอะไรต่อ
ผมผมคิดว่าผมชนะ
เอ่อ
คอกคูคล็อกแมน ช่างมาเถอะเรียกว่าคอกแมนอีพิกคอกแมนแล้วกัน
ใช่ครับ ปิดคล็อกแมน คล็อกสไปเดอร์ต้องมานะครับ ตัวโหดประจำชาติ
คล็อก พระเอกอะไรนั่นเนี่ยเทเลคอกเนี่ยใช่ไหม
ตัวโหดครับตัวโหด
จะเล่นยังไงนี่ ที่ว่าเริ่มต้นมาน่าจะวางแซนต้าก่อนแล้วน่าจะวางลักกี้ต่อ
น่าจะเป็นตัวต้นเกมที่น่าจะดีอยู่นะ
<laughs>
คล็อกสไปเดอร์เสร็จแล้วก็ เลเซอร์กัน
เป็นเวลาที่ตอนนี้นะครับ ระหว่างที่เรารอคุณดีมแล้วก็
ไททันมันนี่
จะไปไหน มามาอยู่ข้างๆคุณดีมไว้ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร
โอไฮโอคาเมล่า โอ้ยไฮโอคาเมล่านี่ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ
อืม
ผมขอสุ่มเลยแล้วกัน
มา
แค่นี้ความตั้งเยอะมากนะครับ
ตัวอะไรตัวแรก
ผมต้องการซานต้าถ้าซานต้าจะดีกว่า
ตัวอะไร
เฮ้ย โอ้ยโอคาเมล่ามาทำไมวะ ไอ้ห่า
เลยโอ้ยโอ้คาเมล่า
ลบเลยครับโอไฮโอคาเมล่า
ได้ได้เฉย อืม
ตัวเริ่มตัวที่สองครับ ซานต้า
แซนต้า หัวเราะแบบโหดมาก
ซานต้าทุกคน ผมได้ซานต้าครับทุกคน
เมื่อกี้ เมื่อกี้หัวเราะโหดมาก
ได้มา ใครหัวเราโหดครับไม่มี
อะไรเนี่ย
เอ้ยลืมว่าซานต้าเลย แล้วรอบนี้ได้ซานต้าซ้ำไหมเอ้ยแต่ซานต้าวันนี้ว่ะ
อืมดีอยู่นะ
ตัวดีครับตัวดี
แต่คุณยังไม่มีตัวต้นเกมดีๆเลย
อืมซานต้า ก็ให้คุณเป็นต้นเกมไหมล่ะ อยากได้คอกสไปเดอร์ในใจแล้วเนี่ยหรือว่าก็เก่าก็ได้
สรุปเล่นด้วยกันแข่งกัน
ต่อ หน้าตัวนี้ ต่อ
สรุปเราจะแข่งกันหรือจะเล่นกันเนี่ย
แล้วก็ น่าจะเล่นกัน
โอเค
นี่นะครับทุกคน ได้เขาขึ้นไม่ได้ใช่ไหมอย่าเลเซอร์กันอย่า
ผมเชื่อ เลเซอร์กัน
ได้เลเซอร์กันครับทุกคนก็ถือว่าได้ตัวต้นเกมมาแล้วนะครับทุกคน
ไปแล้วไม่รอแล้วเข้าเกมเลยดิ
ยังครบแล้วครับทุกคนเข้าเกมเลยถือว่าเซตนี้ถือว่าโอเคนะครับถึงจะไม่มีก็เก้าแต่โอเคนะ
ไม่ มีตัวฟาร์มเงินถือว่าผ่านได้แล้วไป
แล้วก็
ลุยกัน
เอ้ยมาผิดหมดครับ sorry sorry
วิ่งผิดการ
เข้าเลยครับ
มา มาดูกันว่าทีมกักตัวนี้จะผ่านได้หรือไม่น่าจะผ่านนะเพราะมี Clock Spider
ก็น่าจะผ่านแหละนะ
ใช่ไหม
แต่ Clock Spider ตัวเดียวก็แทบจะเอาอยู่แล้วนะแค่ตัวเดียวอะเอาอยู่อะ
ปึ๊บ เออ เริ่มต้นมาวางแซงต้าก่อนเลย
อืม
อันนี้จะปล่อย auto skip เลยไหมหรือว่าไว้ก่อน
อืมตอนแรกๆน่าขอ
น่าจะไม่ก่อนนี่ตัวละครมันดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
อืมแต่เท่าที่ผมคาดการณ์นะครับตัวละครพวกนี้ก็น่าจะไหวนะ Clock Spider ตัวสองสามสี่ตัวก็เอาอยู่แล้วแต่บอสนี่อย่าพูดถึงเหอะ พูดแล้วเครียดนะครับ บอสเลือดเป็นสามสิบบอสเลือดเป็นสิบกว่าล้านอะ
น่าจะไหวอยู่แล้ว Clock Spider หัวเราะแหก อัพเลยไหมไม่ได้ ดิมดิมดิมตัวละครมันเริ่มหลุดไปเยอะแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวก็กลัวไง
ผมจะใช้เลเซอร์กันเป็นตัวต้นเกมเล็กน้อยนะครับ
นำออกมาวางไว้แถวนี้ แล้วก็ขายตัวนี้ทิ้งไป นี่ ไม่ค่อยดี
เลเซอร์กันมาก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมว่า
ตอนนี้รู้สึกว่าต้นเกมเริ่มมาดีแล้ว อารามคอกคำต่อไป
ขายเลย
พวกเราใช้เวลาเล่นมาห้าเวฟแล้วนะ นานไปแล้ว
แป๊บเดียวครับหนึ่งนาที
ไม่รู้มันจะผ่านเร็วไหมนะ ไปจากการมันอารามคอก อัพอัพอารามคอกอีกอันหนึ่งก่อนดีไหมหรือว่าจะ
อารามคอสถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ
อัพตัวฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน
ใช่ผมว่างั้น ถ้ามีซานต้านี่ผมบอกเลยนะครับว่าจบ กับจบกับจบกับจบอะ
จบแบบหมายถึงแพ้หรือชนะ อันนี้ถามจริงๆนะจบมาถึงแพ้หรือชนะ
ใช่ครับ จบแน่นอน ใครบอกชนะนะครับเดี๋ยวผม
อืม
เดี๋ยวผมฟาดเลยนะครับทุกคน
ป้าง
ป้างเลยป้าง
มันมันมาเยอะไปแล้วนะ ต้องต้องวาง Clock Spider เตรียมการไว้แล้ว แล้ว
วางวางก่อนตอนนี้นะครับเรายังชิวๆอยู่นะครับ
ฮะ ดิมสไปเดอร์จมดิน ดิฟ Clock Spider จมดิน
ใช่ เดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆตอนที่มันต้องอัพ สามพัน บาท มันก็จะให้วงเอ
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ อี เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งมันจะให้วง เอ โอ อี ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง
ไปอัพตัวฟังเงินนะทุก
มันการ buff หรือเป็นการ nerf นะผมไม่รู้เลยครับทุกคน
สำหรับตอน
มันมันมันไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ คือตอนนี้มันแบบมันมันงงไปหมดแล้วนะครับทุกคน
เขาเป็นคนดีเขา nerf มันโดยไม่บอกเราเขาจะได้ไม่เราพวกเราจะได้ไม่ต้องมารู้ไง
ใช่เขาเก็บลูกเชื่อทิ้งทีหลัง
พันสองละ เขาเป็นคนดีผู้สร้างเกมอ่ะ <laughs> คุณทาราติก อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ nerf ให้ damage มันเหลือแค่สามพันหรอก
ก็จริง
รู้สึกว่าตอนนี้มันตัวละครเริ่ม
ยังไหวชิวอยู่
เออพาราไซจัดการมัน ปิ้ว ปิ้ว เขาเพิ่มเอฟเฟกต์การยิงเข้ามาด้วยเนี่ย เขาเพิ่มเอฟเฟกต์การยิงเข้ามาให้กับ Spider Clock ที่ว่ามันจะหลุดแล้วไหม
ผมว่านะครับ มันต้องหลุดแน่นอนเว้ย ตอนนี้นะ ผมว่าจะต้องวางเป็นเท่าไททันบันนี่แล้ว นะครับ
วันนี้ยิงมัน
ไททันบันนี่พอช่วยเคลียร์ได้อยู่นะ
<laughs> My god โอ้ no ต้องอัพ Spider Clock อีกคันหนึ่งแล้ว โอ้มีวงแดงด้วย
สไปเดอร์คอกนี่ผมว่าต้องน่าจะเป็นนะ เพราะว่ามันจะเป็น เอ โอ อี ด้วย เห็นไหมมันโหดมากเลย
ยูโน่อย่าหลุดนะนั่นแหละ เออ
ไหวชิวครับทุกคนไหวชิว ผมบอกแล้ววันนี้ก็ไหวชิวครับตอนนี้
ดูเว็บ อ่าอัพอัพอัพ
เนี่ยได้ก่อนก่อนทุกคนครับไหวชิววันนี้
อารามพกน่าจะขายไปเลยนะครับ
โอ้ใจเย็นสิครับคุณเทนมันยังไม่ถึงเวลาผมว่า
อารามคอกมัน damage เบา อืมอันนี้คือ
ก็จริง
อ่ะแล้วก็จังหวะนี้ ก็ ไม่นะ ตอนนี้พวกเราก็เหมือนจะไปด้วยดี <laughs> ใช่ไหมคุณดีม
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ตัวแบกของ เท็น ที เอช ก็คือ Spider Clock
ใช่แล้ว
อะไรคุณดิม เฮ้ย ไปเหรอ ตลก โอ้แต่รู้สึกมันอัพเต็มไวขึ้นนะ ตอนนี้ก็ จังหวะนี้ ก็เราก็เล่นกันมาสักพักแล้วห้าชั่วโมงได้
อ่าฮะ
คุณดีเราเล่นกันมาห้าชั่วโมงแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยพี่บ่าว
อู้ก็อีวิเวมาเหรอ อู้ดีเลยขอบคุณครับงอม ดีมอีวิวเวไม่ค่อยโหดเลยเนาะ
อีวีเว็บจบอย่างไรอ่ะทุกคน มาปั๊บจบปั๊บมาครับทุกคน
อืมมันก็ชิวๆไม่มีอะไรน่ากลัวเลยใช่ไหมคุณดิม
ใช่แล้วครับสู้ ส่วนตัวนะครับผมว่าเซตนี้นะผ่านไหวชิวนะครับ auto skip ก็เฉียดตายนะแต่ว่าก็ยังไหวอยู่นะครับผม แต่ถ้ามันนี่เนี่ยผมว่าต้องถือว่าโหดพอตัวแล้วนะ
แล้วถ้าพวกเราสุ่มไม่ได้แซนต้ามันจะเป็นยังไง
จบครับผมจบเลย เกมจบไวมากครับทุกคนเชื่อผมสิ
ตอนนี้เวฟยี่สิบด้วยความ
ไม่ถึงสิบหกนาทีผมว่าเกมจบถ้าไม่ได้ซานต้า
เร็ว
อย่าลืมนะครับตอนนี้เรายังเปิด
ทำงานว่า
auto skip อยู่
อืมเป็น auto skip ที่ร้ายแรงมาก
ซึ่งหน้าที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ยังชิวๆอยู่นะครับเพราะตอนนี้พวกเราเปิด auto skip อยู่ อ่าผมเอาไปเงินตามแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอเคมาดูกันเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับสไปเดอร์คอกของเราก็ยังแข็งแกร่งเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เรามาเรามาเล่นอะไรกันดีกว่า
เล่นอะไรดีล่ะ
เล่น ซ่อนแอบ
ได้เลย
ไม่มีอะไรเล่น ใครเป็นก่อน
เราขอเป็นก่อน เอ๊ะเราขอเป็นคนเราขอเป็นคนหนีเอ๊ะเราขอเป็นคนแอบก่อนได้ไหม
โอเค เราแอบแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราหา แอบไว้ยังไงนะเทน
เราหาที่ซ่อนที่โคตรเนียนให้แล้ว
มันเยอะเกินไปนะเทน
ไม่มีใครหาเจอแน่นอน
ไม่เหลือ น่าจะ
อืม
เราไม่เจอจริงด้วยเทนอยู่ไหนวะ
อื
เทนอยู่ไหนอ่ะ
ม
เทนอยู่ไหนวะ
อืม อะไร
อยากรู้จังเลยเทนอยู่ไหนอ่ะทุกคนเขาช่วยผมหาเพื่อผมหน่อยแล้ว
อืม
เขาอยู่ไหนครับทุกคน อันนี้มันเริ่มจะไม่ได้การเล่นแล้วนะทุกคนผมว่า
อืมใครก็สงสารให้
เขาอยู่ไหนครับอยากให้ผมรู้นะเขาอยู่ไหนอ่ะ
อืม ในหลังตู้คอก
วุ่นวายนะครับคุณเทน
<laughs> โอ้ my god เจอแล้วเหรอ
แล้วเราไปแอบต่อ
โอเคเดี๋ยววางสไปเดอร์คอกรอ
ได้เลย
แล้วเราจำเป็นต้องวางให้ครบทุกตัวไหม
จำเป็นสิครับเผื่อแพ้
อ๋อโอเคหมายถึงวางให้ครบทุกตัวหมายถึงต้องวางทุกตัวที่เราสุ่มได้มาไหม นั่นต้องวาง
ผมว่าผมต้องถึงเวลาที่ผมต้องแอบแล้วทุกคนครับ
เอา alarm clock มาเป็นตัวรับรับสตัน
ตอนนี้ผมกำลังพยายามหาที่แอบจากมอมันอยู่
อ๋อใช่มั้ง
อันนี้ไปไม่ได้เลยแฮะแมปเขาก็ทำกว้างแต่ว่า พื้นที่ที่ให้แอบมีน้อยมากครับทุกคนครับผมได้ที่แอบแล้วทุกคน คุณเทนหาเลยครับคุณเทน
ตอนนี้ขอนั่งวางตัวละครให้ครบทุกตัวก่อน
เนี่ยผมโคตรเก่งครับทุกคน
โอเค
ผมสามารถวางตัวระยะไกลได้แบบง่ายๆนะครับทุกคน
โอ้ยอยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย
ทุกคนเมื่อกี้เราผ่านไปแล้วทุกคน เขาไม่เห็นได้ไงวะ เขาได้เห็นที่ผมโผล่หัวไปเขาเห็นเลยนะคะทุกคนบ้าไปแล้ว
กูที่อาจจะเข้าไปได้ก็ได้
โอ้ ตอนนี้เขาอยู่ไกลผมมากเลยครับเขาอยู่ห่างจากผมแบบ เนี่ยผมไปวาง
ผมลืมไปดูตรงป้อมเลย
ผมวางเปลือกหน้าเขาเลยก็ได้นะคะเนี่ยวางเปลือกหน้าอ้าว
น่าจะมี อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เจอเลย เออคุณดีมอยู่ไหนอ่ะเอ๊ะมัน อยู่นี่เองเจอแล้ว
เป็นงามมากค่ะทุกคนผมว่ากลับมาดูเกมดีกว่านะคะทุกคนนะ วางหลักหน้าเลยครับทุกคน
อืม ว่าง
เสียงเกมน่าจะดังเกินไปนะผมว่า
จังหวะนี้นะครับนักมวยนักมวยสไปเดอร์ได้ต่อยหมัดแรกออกไปแล้วนะครับ นักมวยสกีบิดี้เจ็บหน้ามากเลยครับ
ผมต้องวางกองทัพโอไฮโอแล้วสิครับ กองทัพโอไฮโอกับกองทัพนี้ เลเซอร์ ซึ่งกองทัพโอเลโอโอไฮโอทุกคนน่าจะรู้นะครับหลับง่ายแน่นอน ครับ
แต่ไม่โอไฮโอมันก็ระเบิดแรง
<laughs> โอเฮโอก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงอยู่นะคะทุกคน
เป็นตัวแรที่แรง
ถือว่ายังดูถูกน้องไม่ได้นะครับ
เป็นเอลไฮโอเป็น
ยังต้องท้อสุดๆนะครับทุกคน
ในตอนมีมาแล้ว
เป็นตัวที่ดูกวนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ
อืม มันจะเก่งก็ไม่เก่งมันจะกากก็ไม่กากนะ <laughs> ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ว่าไงผมว่างั้นเลย
อื ม
อ่า
ปัง เมื่อปัง ปัง เลี้ยวกว้างอู้กว้างนะ อืม คุณดีมาดูสไปเดอร์คอปด้านหลังดิแค่ไม่ต้องเดินเลยมัน
ไหวชิว
มันก็โยกหัวอย่างเดียวคุณดีมาดูนี่ดิ นี่
ผมว่าผมท้อเลยครับทุกคน มันมันไม่ต้องเดินก็ได้มั้งผมว่ามัน
<laughs> มันโยก
มันมันมันเหมือนเป็นม็อบที่ตีมากกว่า
มันไม่มันไม่ใช่มูฟเฮเว่นแล้วมันคือ ยืนนิ่งสบายเฮเว่น
ใช่แล้วทุกคนผมว่าผมต้องเบาเสียงเกม
อือหือ
เสียงมันดังเกินไปแล้วทุกคน
อัพได้อัพได้ อัพได้ห้าชื่อ ใครที่คิดว่าพวกเราจะไม่ผ่านกดหนึ่ง ใครที่คิดว่าผ่านกดสอง <laughs> ใช่ไหม
ผมว่าผ่านแน่นอนครับต้องให้หนึ่งแล้ว อุ้ย หยิบหยิบต่อ speedrun นะครับแต่ก็แพ้กับพวกเราไปอยู่ดี
ว่าอยู่ทำไมรู้สึกตังค์ได้น้อยลืมอัพแซนต้า
ติด หลุดกระมากเลยครับผม
ลืมอัพแซนต้า
นิ้วแซนต้าเป็นที่สังเกตได้ครับทุกคน
อ่า ผมได้ที่ซ่อนที่โคตรเนียนแล้วไม่มีใครหาเจอแน่นอน
ใช่ครับไม่ต้องผมไม่ต้องทุ่มพูดถึงอะไรมากหรอกครับ ผมเห็นชื่อเลยครับแต่ไกลนะเห็นชื่อเทนหนึ่งสองสามเลยครับทุกคน
<laughs> ตลก คนเราเป็นคนไทย
ใช่ครับพวกเราเป็นคนไทย
ซึ่ง ใครอยากเห็นคนไทยบินได้ก็ไปดูได้เลย
ผมต้องเอากองทัพโอเฮโอคาเมล่าออกก่อนดีนะ มันกากมากเลย
ลัคกี้สปีกเกอร์ฮิว
ใช่ครับมันหลักง่ายมาก
โอ้ my god
โอ้ my god หลับอีกแล้ว
อืม
มันจะไม่ให้ผมขายทิ้งเลยใช่ไหมเนี่ยโอเฮโอคาเมล่าเนี่ยมันจะหลับอย่างเดียวก็ไม่ได้นะผมว่า ตอนนี้มันมาบังผมขายไม่ได้นะครับทุกคน เนี่ยขายได้ละ ผมไปชิวแล้วครับทุกคนตอนนี้ วางโอเฮโอคาเมล่าโอเฮโอคาเมล่าให้ตรงนี้ก็พอแล้วก็เลเซอร์กันตรงนี้
แบก
ที่เหลือก็ต้องให้ฝีมือไปกับ เอ่อเซนทรัลบันนี่นะครับ
Lucky Speaker ก็คือ the แบกของเกมนี้เหมือนกัน
ก็จริง เราแบกต้นเกม
ตัวทุกตัวสามารถเป็น the แบกได้ถ้าถ้าคุณมี ใช่ไหม มันก็ชิวเกิน
อันนี้ขนาดเปิดไม่ได้สคริปต์นะครับเนี่ย
ใช่ไหม ง่ายเกินไป มาเล่นง่ายเกินไป
ง่ายเกินไปผมรับไม่ได้
คุณดีมแทบไม่ต้องตัดคลิปเลยอ่ะ อี พี หน้าเอามาแข่งกัน
ผมไม่ได้ตัดคลิปอะไรเลยเหรอครับผมลงเลย
อี พี หน้ามาแข่งกันดีกว่า
ได้เลย ผมเห็นเลือดมนไหลเป็นน้ำขนาดนี้ผมรู้สึกท้อแทนมันเลยครับทุกคน
ตอนนี้มันเริ่มมาไกลขึ้นนะ
ก็เดี๋ยวมันก็ตายไง ที่มันมาไกลขึ้นได้เพราะว่า นะคะทุกคน มันมีตัวเลือดเยอะออกมาก็เลยมันไปแล้วครับทุกคน
เพราะว่า มอนเนีย
อย่าร้องเยอะครับเดี๋ยวมันเหมือนเพลงเกินไปเดี๋ยวผมลิขสิทธิ์
ไม่ถึงก็สิบหรอก
ไม่เหลือครับ ไม่เหลือครับไปรุ่นแต่ผมว่าตอนนี้มันเริ่มไม่ไหวชิวแล้วนะครับ
ต้องรีบวางรีบขายแซนต้าแล้วก็วางตัวละครเพิ่ม
ใช่แล้ว
มันเริ่มจะหลุดเกินไปแล้วพวกเราจะมาแท้ตอนท้ายคลิปไม่ได้นะ
ใช่แล้วครับทุกคน เล่นตั้งนานแต่สุดท้ายแพ้ท้ายคลิป
ท่านผู้ชม <laughs> อย่ากดหนึ่งเลย กดสองเถิด ดูเหมือนต้องขายพวกแก๊งตัวเล็กๆพวกนี้แล้ว น่าเศร้าซะเหลือเกิน
น้องหลับง่ายเกินไป แต่ของสไปเดอร์นี่ไม่มีทางหลับเลยนะคะทุกคน
แต่สไปเดอร์ตัวตัวที่วางอยู่ตรงนี้ก็ยังโยกหัวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
โอ้ไม่ถึงผมจะเลือกสคริปต์มันก็ยัง
แต่ตอนนี้เริ่มออกมาเดินแล้วใช่ไหม
skip ให้ผมอยู่ดี
เหมือนชุดตัวละครบางตัวเปลี่ยนด้วยนะ
ใช่แล้ว อืมจะไม่เรื่องนี้ก็ติดหรอมั้ง
What What โอ้โห ตอนนี้เริ่มค้าง มันแสงเลเซอร์มันมากเกินไป
ผมยังไหวชิวครับทุกคน แต่พอเอาซูมเข้าไปก็แบบ เอฟ พี เอส ตกเลยนะครับ แต่พอซูมออกก็ตกกว่าเดิม
อืมค้างแล้ว
ครับ ตอนนี้ผมยังไหวชิวอยู่นะครับ
เออ มันไปยังไงเนี่ย คอมมันไปดีไหมเนี่ย ฮัลโหล เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ไง เจอแล้ว
ตอนนี้ครับความอะไรมาแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ เราต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะสามารถ เอ่อโค่นโค่นบอสลงได้หรือเปล่านะครับ ผมเหลือตังค์แค่นี้ผมว่าผมต้องเอาตังค์ไปวางโอเฮโอค่ะไม่ได้แล้ว
อืม
โอ้ my god บอสมันทำบ้าอะไรนะครับทุกคน
ตอนนี้ ไม่รู้
บอสมันบ้าไปแล้วผมเกลียดบอส
ตอนนี้ เหลือตัวเดียวแล้ว เอ้ยสองตัวปะเนี่ย สองตัวสองตัว โอเคตอนนี้เหลือตัว
ตัวเดียวแล้ว
อีกนิดนึง เออ
สวย
เกาะหัวโอไฮโอไว้งั้นแหละ เด็กดี เด็กดีต้องเกาะหัวโอไฮโอนะจำไว้เจ้าเจ้าสกิบบิดี้ เป็นคลิปวงล้อหรรษาที่
นานมากๆครับผม
แทบจะไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย
ใช่ครับ คือแบบโอกาสชนะก็น่าจะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เลือดบอสก็ น่าเป็นห่วงแล้วนะครับ บอสก็คือผมว่าทำออกมาได้กากมากเลยนะครับ ก็
โอเค
ถือว่าจบแล้วนะ
จบแล้ว
เฮ้ย แต่ผมชอบอย่างนึง
ก็
Beat Evil Wave ก็คือมันจะให้ coin เพิ่มมาอีกหนึ่งพัน coin เหรอ ดีสุดเลยครับทุกคน ก็โอเคนะ ผมว่าคลิปนี้มันยาวมากๆเลยนะครับ ยี่สิบหก นาทีนะ
มาปิดคลิปกันก่อน อย่าเพิ่งไป
ใช่แล้ว ก็ถือว่าปิดคลิปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนเรื่องคลิปนี้มาตั้ง ยี่สิบหก นาทีแล้วก็นะครับ ต้องจบแล้วนะครับ
เย่
เย้
เย่
ได้เล่นเกมต่อแล้ว
บาย
บ๊ายบายครับผม
เย่บ๊ายบาย